สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพลอยจะพาทุกคนมาดูอาหารเสริมที่พลอยกินทั้งหมดนะคะ ก็จะมีอยู่ เจ็ด ตัวนะคะ อาจจะไม่ต้องกินให้ครบทั้ง เจ็ด ตัวนี้ก็ได้นะ นี่ให้ดูว่าตอนนี้คือผิวพลอยหน้าสดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นวิตามินซีนะคะ ซึ่งเป็นวิตามินพื้นฐานเลย สมมุติถ้าเกิดเราจะไม่กินอย่างอื่นอย่างน้อยก็ควรกินตัววิตามินซีนะคะ เพราะว่าช่วยเรื่องผิวแล้วก็เรื่องสุขภาพโดยรวมด้วยเนาะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ตัวที่สองเนี่ยเป็น zinc นะคะ ก็ zinc เนี่ยก็จะช่วยเรื่องสิวเรื่องผิวนะคะ ตัวนี้พลอยกินหลังจากช่วงที่พลอยแบบติดโควิดแล้วมันก็แบบสิวขึ้นนะ ตัวที่สามนี่ astaxanthin นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยแบบเหมือนพวกต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็พลอยรู้สึกว่าพลอยกินแล้วผิวฟูดีนะคะ ส่วนตัวนี้เป็น Apple Cider Vinegar นะคะ ช่วยในเรื่องการเผาผลาญนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องการย่อยด้วย ส่วนตัวนี้นะคะเป็นโปรไบโอติกนะคะ ช่วยเรื่องปรับสมดุลลำไส้นะคะ ตอนที่พลอยไปหาหมอสิวเนี่ยหมอก็แนะนำให้กินตัวนี้ด้วยนะคะ อันนี้ไบโอตินช่วยเรื่องผิวผมเล็บโดยรวมนะคะ ตัวนี้เป็นวิตามินดีนะคะ ก็คือพลอยรู้สึกว่าพลอยไม่ค่อยได้โดนแดดเลยพลอยก็เลยซื้อมาทานนะคะ อันนี้คือที่กินทั้งหมดในหนึ่งวันนะคะ ซึ่งบางวันก็อาจจะลืมนะคะ แต่ว่าอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะคะ